I was said could, could, could be us.
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะผมนะ ก็ในวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมวันนี้ผมจะมาทำการนะผมนะแจกโค้ดนะผมนะกล่องสุ่มสกินปืนนะผมเออก็โค้ดจะเป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะผมนะก็มาดูกิจกรรมใหม่กันก่อนนะผมนะกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะผมนะวันเสาร์นะผมก็คือกิจกรรม Top Up สามปี Free Fire นะผมก็คือเติมเก้าสิบเก้าเพชรจะได้รับทางด้านของปีกสีชาติเติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะได้รับของปีกแห่งเสรีภาพและเติมสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะได้รับเป็นทางด้านของสกินระเบิดนะผมอ่าฟิฟิเหรอไม่รู้อ่านไม่ถูกนะผมน่าจะอ่านอย่างนั้นแหละนะก็กิจกรรมนี้จะหมดเขตในวันที่เจ็ดนะครับผมวันที่เจ็ดก็คือวันจันทร์นี้นั่นเองก็ไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่นอกจากกิจกรรมแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะผมก็ไปที่ปฏิทินแล้วก็ไปที่ประกาศนะผมแล้วก็ไปที่แลกไอเทมโค้ดอ่ะแลกไอเทมโค้ดกดเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาล็อกอินให้เรียบร้อยอ่ะเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วก็ให้เลื่อนลงมานะผมนะแล้วก็ใส่โค้ดตามผมไปเลยนะผมนะ เก้า วี สี่ ซี แปด สี่ เอฟ เจ ที ยู เจ็ด แปด อี เก้า สาม เจ ใช้งานรหัสไปเลยกดตกลงอ่ะแสดงความยินดีไอเทมจะส่งเรียบร้อยแล้วนะผมนะนี่ Creator Gun Box นะผมอ่ะแต่แล้วก็เราไปดูในห้องแต่งตัวนะผมนะไปที่กล่องนี่ก็เป็นกล่องอันนี้เลยนะผมอันนี้เปิดไม่ได้อ่ะกล่องนี้นะผมก็คือเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนั่นเองนะผมก็จะมีสกินปืนหลากหลายแบบเลยนะครับผมเออมีเยอะเลยนะเป็นการลุ้นสุ่มนะผมนะเออสูงสุดก็สามวันนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ทางด้านของสกินปืนอะไรอ่าสกินปืนสกาชมพูนะผมนะเป็นเวลาสามวันนะผมอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะประมาณนี้นะก็มันก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปอะไรเนาะก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะผมนะถ้าเกิดว่าผมทำได้ผมก็จะพยายามทำให้นะผมนะแต่ถ้าอ่าผมยังไม่มีเวลาที่จะทำก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะผมนะเออเอาว่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะผมนะแล้วว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ